สวัสดีค่ะ ก็กลับมาเจอกับพี่จูอีกคลิปนึงนะคะ หลายคนทักมาถามว่าพี่ยังทำ YouTube อยู่ไหม ก็ยังคงทำอยู่นะคะ เพราะว่าพักเนี้ยพี่ไปเฝ้าลูกที่โรงเรียน เพราะว่าน้องอ่ะเข้าโรงเรียนใหม่ๆนะคะ เพิ่งจะเริ่มต้น แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยไปเข้าอีกโรงเรียนนึงแล้ว แต่ว่าน้องโดนตีทุกวันนะคะ แล้วทีเนี้ยใต้แพมเพิร์สอ่ะเห็นแบบว่าเห็นเป็นรอยไม้เรียวนะคะ แล้วก็น้องมาบอกพี่ว่าครูตีที่หัวตีที่ฝ่ามือนะคะ พี่ก็เลยแบบว่าไปขอค่าเทอมคืนนะคะ คือมันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับตัวพี่เองคือมันใหญ่พอสมควร เพราะว่าลูกพี่อ่ะเหมือนกับว่าน้องละเมอแล้วแบบว่ารู้สึกว่าไม่มีความสุขประมาณนี้นะคะ ก็เลยย้ายโรงเรียนพักอยู่นานพอสมควร ก็เลยย้ายโรงเรียนใหม่ ทีเนี้ยก็เลยมีความจำเป็นว่าพี่ต้องไปเฝ้าลูกนะคะ ว่าน้องโอเคไหม พฤติกรรมในโรงเรียนเป็นยังไง แล้วตอนนี้น้องรู้สึกว่าแฮปปี้หรือเปล่าประมาณนี้นะคะ แต่ว่าเหตุการณ์ร้ายๆนั้นมันก็ผ่านมาเรียบร้อยแล้ว พี่ก็จัดการไปขอค่าเทอมคืนเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ก็มาทำคลิปแล้วนะคะ รู้สึกว่ากว่าจะฮีลใจตัวเองกลับคืนมาเนี่ยมันนานพอสมควร เพราะว่าพี่มีลูกคนเดียวนะคะ กว่าจะแบบว่าดึงความรู้สึกตัวเองกลับมาเนี่ยนานพอสมควรนะ รู้สึกว่าค่าเทอมอะคือแพงนะ แต่ว่าสิ่งที่น้องได้รับเนี่ยพี่รู้สึกว่าไม่โอเค ประมาณนี้ก็เลยต้องดูละเอียดนิดนึงนะคะทีนี้นะคะ หลายคนถามว่าพี่ยังทำคลิปลงอยู่ไหม ทำอยู่นะคะ นั่นแหละเรื่องนั้นแหละที่ทำให้พี่แบบว่าไม่ได้มาลงคลิปต้องไปเฝ้าลูก เนี่ยจะเข้าอาทิตย์ที่3แล้วนะคะทีนี้นะคะเรามาดูเรื่องลดกันเลยนะมีน้องคนนึงส่งข้อความมาบอกว่าลดได้จาก 55 เนี่ยเหลือนะคะ เหลือ 45 กิโลได้เยอะมากเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยน้องทำยังไง น้องบอกว่าทำตามพี่จูเป๊ะๆเลยนะคะ มันไม่ยุ่งยากนะคะทุกคน สิ่งที่พี่จูเล่าแล้วก็แชร์เนี่ยมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะ แล้วทีนี้เนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาน้องบอกว่าน้องกินกาแฟดำแรกๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะทำตามร่างกายตัวเอง สมมุติว่าช่วงเนี้ยหิวข้าวตอน 9 โมงเช้าก็กินตอน 9 โมง แล้วค่อยๆขยับไป เหมือนที่หลายๆคนทำเหมือนอย่างที่พี่เคยบอกเลย ขยับไปเป็น 10 โมง 11 โมงประมาณนั้นเลยนะคะ แล้วข้าวสำคัญน้องบอกว่าน้องกินข้าวเนี่ย 1 ทัพพี ไม่ได้เป็นข้าวกล้องหรือว่าข้าวไรซ์เบอร์รี่อะไรนะ เป็นข้าวปกติ แต่ว่าเน้นการกินโปรตีน ไข่ ไก่ หมู ประมาณนี้นะคะแล้วทีนี้เนี่ยเวลาที่จบมื้อเย็นนะ เวลาที่วางช้อนเนี่ย น้องจะกินประมาณสัก 4 โมงเย็นนะ เลทสุดๆของเขาก็คือประมาณ 5 โมง แล้วมีอยู่ทริคนึงน้องบอกว่าเวลาลดได้ประมาณครึ่งทางอ่ะ เขาบอกว่าพี่จูมันจะเริ่มตัวเบาอ่ะ แล้วหนูออกกำลังกายในช่วงตอนเช้าๆตอนท้องว่าง คือตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ย ก่อนจะไปทำงานนะ เขากินกาแฟปั๊บเขาจะรีบออกกำลังกายเลย ถามว่าออกเยอะไหมไม่ได้เยอะ เน้นการเล่นเวท นะคะแต่ว่าเขาชอบการเล่นเวทพี่เองก็เป็นเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าใครจะเล่นเวทคู่กับ cardio ก็ได้เพื่อกระตุ้นการเผาผลาญตัวเองนะแล้วทีนี้สิ่งสำคัญ1อย่าให้ตัวเองเครียด แล้วพยายามนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่าร่างกายจะซ่อมแซมตัวเองในตอนที่เรานอนหลับนะคะอย่าพยายามให้ร่างกายเนี่ยใช้มันหนักมากแล้วก็ออกกำลังกายอย่าให้มันหนักมาก 10-20 นาทีก็ได้นะคะก็กำลังดีเลยนะแล้วทีนี้เนี่ยเอาท่าที่เราชอบเอาท่าที่เราแบบ happy เปิดเพลงแบบว่ามันๆเนี่ยเต้นหรือว่าอะไรก็ได้นะคะแรกๆเนี่ยถ้าเราแบบยังไม่ชินนะทีนี้นะคะนอนหลับพักผ่อนความเครียดจะส่งผลทำให้ร่างกายเนี่ยนะคะคือมันจะหยุดชะงักเหมือนร่างกายมันเกิดความตื่นกลัวนะคะเหมือนกับว่ามันเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลา ทีนี้มันทำให้ระบบในภายในอ่ะมันหยุดชะงักบางคนเนี่ยเครียดอาหารก็ไม่ย่อยนะคะบางครั้งฮอร์โมนแปรปรวนนะเครียดแล้วนอนไม่หลับแล้วส่งผลต่อระบบภายในนะคะทีนี้เวลาเราเครียดหรือว่ามีความวิตกกังวล มีความหลายๆอย่างที่มันเกิดเข้ามาในสมองมันจะเกี่ยวพันกันบางคนเนี่ยมีความหดหู่มีความรู้สึกว่าไม่คู่ควรมีความรู้สึกว่าเราด้อยค่าตัวเองอันเนี้ยมันจะส่งผลมากๆมันทำให้เรากลายเป็นซึมเศร้าบวกกับเราอ้วนด้วยเราจะไม่อยากทำอะไรมันจะหมดพลังงานนะคะพยายามฮีลใจตัวเองให้ได้ว่าเอ้ย ฉันต้องคู่ควรกับสิ่งนี้ฉันต้องทำตัวเองให้ได้อะไรประมาณนี้นะคะพยายามปลุกพลังตัวเองขึ้นมาให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวันนะคะว่าเราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้แล้วให้ตัวเองเนี่ยผลักร่างกายจิตใจฮีลใจให้กลับเข้าสู่ คล้ายๆกับว่า ความสุข ขอบคุณตัวเองในทุกวันที่เราเก่งแล้วนะเราดีที่สุดแล้วนะเราผ่านมาได้ทุกวันนี้นะคะพยายามอย่าด้อยค่าตัวเองถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่สวยเรายังไม่ได้ผอมเรายังไม่ได้แบบตามที่เราพอใจ ให้กำลังใจตัวเองทุกวันว่าเอ้ยเราก็ยังผ่านมาได้จนถึงทุกวันนี้นะคะเราก็ยังแบบว่าพาตัวเองมาอยู่ในจุดนี้จนได้เลยประมาณนี้นะคะพยายามมีความสุขในสิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะพยายามอย่าไปแบบว่าแต่ก่อนนะพี่แบบเป็นคนที่ขี้เหร่มากและสิวเต็มเลยนะคะแล้วเป็นคนที่ หาความขี้เหร่จากที่แบบว่า มันมีทุกที่ค่ะสำหรับตัวพี่นะแล้วแบบว่าตรงเนี้ยเป็นสิวเต็มไม่มีที่จะเกิดเป็นหนองเต็มเลยนะแล้วแบบว่ากว่าพี่แบบว่าจะดึงตัวเองกลับคืนมาได้คือก็พอสมควรเลยโดนเพื่อนล้อโดนบูลลี่ต่างๆนานาเนี่ยพี่ผ่านมาหมดแล้วจริงๆนะคะก็เลยแบบว่าคือการที่ ให้กำลังใจตัวเองเนี่ยตัวเราเนี่ยเป็นคนที่ให้กำลังใจตัวเองได้ดีที่สุดนะคะเราอย่าไปด้อยค่าตัวเองนะคะต่อให้วันนี้เรายังไม่สวยไม่ผอมพอหรือว่าใดก็แล้วแต่นะคะเราพยายามแบบว่าดึงสติตัวเองกลับมาแล้วแบบว่ารู้สึกขอบคุณตัวเองนะที่ตอนนี้เรายังมีชีวิตอยู่ยังมีลมหายใจเรายังไม่เป็นโรคอะไรเรายังแข็งแรงเรายังหาตังค์ได้แต่ว่าอนาคตเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองอะคล้ายๆกับว่ามองภาพตัวเองไว้เลยว่าในอนาคตน่ะฉันจะต้องเป็นคนที่สวยและหุ่นดีบอกตัวเองอย่างนี้ในทุกๆวันนะคะอย่าไปมองภาพลบๆอย่าไปเอาสิ่งลบเนี่ยมาใส่ในหัวเพราะว่ามันจะหมดกำลังใจหมดพลังงานนะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่พี่พยายามอยากจะบอกพี่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะนั่นแหละนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยเพราะว่าอ้วนเนี่ยจนกลายเป็นซึมเศร้าหรือว่าในหลายอย่างที่หลายคนน่ะเคยทักมาบอกพี่นะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องครอบครัวนะโอเคนะคะอันนี้ก็นานแล้วนะคะแต่ว่าถ้าใครมีเป็นคำถามอะไรก็ถามพี่ได้เลยนะใต้คอมเมนต์นี่แหละนะคะคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายเวลาพูดเนี่ยก็เนี่ยปาไป7นาทีแล้วนะแต่ว่าถ้าใครมีเคล็ดลับดีๆอ่ะที่อยากจะบอกส่งต่อน้องๆอ่ะหรือว่าหลายๆคนน่ะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะเพราะว่าจูจะเอามาแชร์เรื่อยๆนะคะเพราะว่าแต่ละที่ของแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกันโอเคนะคะคลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะอยากให้หายคิดถึงกันนะคะก็กดติดตามกันไว้แล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะโอเคชาก็ยังขายอยู่นะ1แถม1 1ห่อมี20ซองกินแล้วหลับดีขับถ่ายดีนะคะเผาดีด้วยนะคะโอเคไปแล้วค่ะ